ทนายอนันต์ชัยค่ะช่วยยืนยันเป็นเรื่องจริงนะคะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแจ้งความกล่าวโทษแก๊งลัทธิเชื่อมจิตแล้วนะคะหลังทำเอาสังคมค่ะวิพากษ์วิจารณ์หนักถึงการทำงานของสำนักพุทธเมื่อผิดนัดนะคะไม่ไปเป็นพยานขึ้นศาลให้พม.สุราษฎร์ ค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีนัดไต่สวนคำร้องในคดีเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ค่ะยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กกรณีเด็กเชื่อมจิตซึ่งผู้ร้องนำพยานจำนวน 8 ปากมานำสืบนะคะแต่ว่าได้นำสืบเพียง 7 ปากเท่านั้นเนื่องจากพยานปากที่สำคัญไม่มาก็คือเจ้าหน้าที่สำนักพุทธนั่นเองขณะที่ฝ่ายที่ถูกฟ้องค่ะก็ไม่ได้เดินทางมาศาลนะคะได้มอบหมายให้ทนายความค่ะมาร่วมยื่นขอเลื่อนการไต่สวนออกไปแต่ศาลไม่อนุญาตนะคะและดำเนินการไต่สวนพยานของผู้ร้องต่อมาในวันที่ 18 มิถุนายนค่ะทนายอนันต์ชัยนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวเดินหน้าดำเนินคดีกับน้องไนซ์เด็กชายวัย 8 ขวบเนื่องจากหวั่นว่าคดีจะยืดเยื้อนั่นเองค่ะโดยได้โพสต์ข้อความนะคะว่าความคืบหน้าคดีพม.สุราษฎร์ธานีและแก๊งลัทธิเชื่อมจิตที่เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนศาลไต่สวนคำร้องที่พม.จังหวัดสุราษฎร์ธานียื่นคำร้องคุ้มครองเด็กชายนิรมิตโดยห้ามพ่อแม่เผยแพร่ลูกทุกช่องทางและอื่นๆเมื่อถึงเวลานัดผู้ถูกกล่าวหาขอเลื่อนคดีแต่ศาลไม่อนุญาตให้เลื่อนพม.จังหวัดสุราษฎร์ธานีนำพยานเข้าสืบ 7 ปากซึ่งจากเดิมขอเอาไว้ 8 ปากปากที่ไม่มาเลยก็คือเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งรับปากเอาไว้ว่าจะมาแต่ไม่มาทุกคนรอคอยอย่างผิดหวังเพราะว่าพระเอกของเรื่องไม่มาเป็นพยานศาลทำตัวลอยเหนือปัญหาจนถึงทุกวันนี้และเนื่องจากเห็นว่าคดีน่าจะยืดเยื้อมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพิจารณาเห็นแล้วว่าที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศในขณะนี้คือตำรวจบก.ปอท.จึงจะแจ้งความดำเนินคดีกับเด็ก 8 ขวบลัทธิเชื่อมจิตและกลุ่มแอดมินที่มาแจ้งความสื่อ4สื่อแจ้งเมื่อไหร่ผมจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนและสื่อมวลชนทราบ โดยในวันต่อมาค่ะทนายอนันต์ชัยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ขอประชามติพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติควรยุบกฎ 1 ไม่ควรยุบกฎ 2 ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนี้เองนะคะมีคนกดไลค์ไปถึง 3.3 พันค่ะคอมเมนต์อีก 3.7 พันคอมเมนต์นะคะซึ่งส่วนใหญ่มีแต่คนเข้าไปกด 1 เห็นด้วยว่าให้ยุบกันแบบรัวๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะทำให้ทางด้านของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้มีการออกมาโพสต์ประกาศชี้แจงค่ะในวันที่ 19 มิถุนายนหลังเรื่องราวที่ไม่ไปเป็นพยานให้พม.สุราษฎร์นั้นนะคะทำให้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเชิงลบค่ะเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะคะโดยสำนักพุทธได้ชี้แจงเอาไว้ดังนี้กรณีผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการไปเป็นพยานศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นข่าวตามที่คณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ยื่นคำขอคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกรณีที่บิดามารดาโดยชอบตามกฎหมายกระทำผิดมาตรา 25 วงเล็บ 5 26 วงเล็บ 3 และ 26 วงเล็บ 5 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี 2546 คดีหมายเลขดำที่คศ 2/2567 ข้อหาการเลี้ยงดูโดยมิชอบชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดและแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากเด็กโดยคณะกรรมการได้มอบหมายให้พนักงานเจ้าหน้าที่ยื่นบัญชีพยานต่อศาลระบุผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นพยานในคดีต่อมาผู้อำนวยการได้มอบหมายให้ผู้แทนไปเป็นพยานศาลและมอบหมายให้นิติกรของสำนักงานพระพุทธศาสนาจำนวน2คนได้เดินทางไปร่วมอำนวยความสะดวกโดยศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการนัดสืบพยานในวันที่ 17 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกาและในวันดังกล่าวพยานในส่วนของสำนักพุทธไม่สามารถเดินทางไปเบิกความต่อศาลได้แต่ยังมีนิติกรอีก2คนที่ได้เดินทางไปที่ศาลแต่เนื่องจากไม่ได้เป็นพยานจึงไม่สามารถเบิกความในกรณีดังกล่าวได้นั้นสำนักพุทธขอชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจให้รับทราบว่ามีความจริงใจและแน่วแน่ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่กรณีที่ผู้แทนผู้อำนวยการสำนักพุทธไม่สามารถเดินทางไปเบิกความเป็นพยานต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ในวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเนื่องจากมีเหตุกระทันหันกรณีดังกล่าวสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอเรียนว่าที่ปรากฏตามสื่อต่างๆว่ามีการเบี้ยวหรือไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหานั้นสำนักงานพระพุทธศาสนามีความตั้งใจในการที่จะดำเนินการในทุกๆด้านแต่ด้วยเหตุสุดวิสัยดังกล่าวจึงไม่อาจเดินทางไปเบิกความต่อศาลได้และเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยแม้ผู้แทนไม่ได้เดินทางไปที่ศาลด้วยตัวเองแต่ก็ได้มีการประสานส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องให้กับหน่วยงานได้ดำเนินการจนเกิดความเรียบร้อยด้วยดีจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้รับทราบและเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไปนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการดำเนินการแจ้งพฤติการนะคะการกระทำความผิดไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะหรือว่าบก.ปอท.กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยแล้วในวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดกันท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้ทนายอนันต์ชัยนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่ะได้โพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะระบุว่าเป็นเรื่องจริงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแจ้งความกล่าวโทษแก๊งลัทธิเชื่อมจิตแล้วมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ตามมาติดๆกับอีกโพสต์ค่ะที่บอกว่านอกจากมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแจ้งความกล่าวโทษแก๊งลัทธิเชื่อมจิตแล้วมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่จะแจ้งความกล่าวโทษลองทายสิครับว่าหน่วยงานไหนต่อมาค่ะอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่บอกว่าผิดพลาดประการใดมูลนิธิทนายกองทัพธรรมขออภัยสำนักพุทธมาณโอกาสนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือรักษาพุทธศาสนากรณีแก๊งลัทธิเชื่อมจิตบรรลุเป้าหมายแล้วครับขอบคุณครับ ซึ่งตั้งแต่สำนักพุทธออกมาชี้แจงนั้นนะคะคนที่ออกมาเคลื่อนไหวในทันทีก่อนทนายอนันต์ชัยค่ะก็คือทางด้านของทนายธรรมราชทนายความของทางฝั่งครอบครัวเชื่อมจิตนั่นเองได้มีการออกมาแชร์ข้อความชี้แจงของสำนักพุทธนะคะพร้อมกับระบุข้อความว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแนวนโยบายแห่งรัฐมาตรา 67 พร้อมกับบอกนะคะว่าพรุ่งนี้จะมาให้ความเห็นตามมาตรา 67 กันครับการกระทำลักษณะไหนถึงเรียกว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาเถรวาทและถึงจะเป็นเหตุให้สำนักพุทธอ้างเหตุนั้นไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้ในประเด็นนี้หากจะกล่าวหาใครพยานหลักฐานต้องชัดแจ้งนะครับว่าเป็นการทำลายอย่างไร และเพียงมีคำพูดบางวลีเป็นเรื่องของความเชื่อ ก็จะไปกล่าวหาตัดสินว่าทำลายศาสนาอันนี้ผมว่ามันไม่เป็นธรรมอย่างแน่นอน การที่มีเด็กน้อยคนหนึ่งอายุ 8 ขวบลุกขึ้นมาสอนธรรมะ พาคนเข้าสู่การปฏิบัติ แต่ว่าไม่เคยมีพฤติการไหนเลยที่ไปกล่าวหาในลักษณะที่เป็นการทำลายหรือว่าด้อยค่าพระไตรปิฎกเถรวาทสำนักพุทธควรทบทวนมาตรา 67 รัฐธรรมนูญปี 2560 ให้ถ่องแท้และกระจ่างแจ้งก่อนนะครับ เพื่อความเป็นธรรมให้กับประชาชน ยันเชื่อมจิตไม่ได้ทำลายพระพุทธศาสนา ควรที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มที่จะยุบสำนักพุทธถึงจะถูก เพราะว่ามีเจตนาทำลายชัดเจน
การที่เขาไปสอนในลักษณะแบบนั้นบอกว่าเชื่อมจิตอะไรลักษณะวิปัสสนากรรมฐานเชื่อมจิตเนี่ย จะไปบอกว่าอันนั้นเป็นการทำลาย พุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยผมเห็นว่าอันนี้เป็นการตีความที่เป็นการใส่ความผู้อื่น ลักษณะที่จะกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษนะครับ การกระทำของกลุ่มนิรมิตเทวาจุติเนี่ยไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 67 ถ้าสำนักพุทธไปดำเนินการ ก่อนที่จะไปดำเนินการขอให้ท่านพิจารณามาตรา 67 ให้ถ่องแท้ก่อน อย่างเช่นไปบอกว่ายุบสำนักพุทธเนี่ย อันนี้คือมีเจตนาทำลายชัดเจนนะครับ คุณต้องไปดำเนินคดีกับกลุ่มคนพวกนั้นถึงจะถูก ถ้าไม่ดำเนินคดีอ่ะท่านอาจจะผิด 157 ก็ได้นะ
เรียกได้ว่าใกล้อวสานเต็มทีแล้วนะคะ เรื่องนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สุดท้ายแล้วนะคะ ว่าจะจบลงแบบไหนร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ